วันนี้นะเขามีการสั่งเด้งนะครับอุตสาหกรรมจังหวัดระยองนะครับพร้อมยกเลิกการถอนอายัดฝุ่นแดงซินเคอหยวน เจ็ดจุดเจ็ด หมื่นตันนะครับ คือเขาบอกว่าต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับสาวไส้ขบวนการพบพิรุธใหม่อาจมีการอาจมีการแอบขนย้ายระหว่างมีคำสั่งนะครับหยุดประกอบกิจการมสามเก้านะ เรื่องนี้ผมเล่าให้ฟังจากจุดเริ่มต้นก่อนนะครับเรื่องจุดเริ่มต้นนี้ก็คือนะตึกสตงมันถล่มถูกไหมตึกสตงมันถล่ม นะครับทางทีมสุดซอยเนี่ยเขาเข้าไปเก็บตัวอย่างเหล็กเข้ามานะครับ ก็ตรวจสอบว่าไอ้เหล็กเนี่ยมันมาจากบริษัทผู้ผลิตก็คือซินขยวนเป็นบริษัทสัญชาติจีนนะเข้ามาทำนะครับเป็นเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะว่า มีผู้เชี่ยวชาญหลายหลายฝ่ายของเราเนี่ยของทางของของเราของประเทศเราเนี่ยนะครับเข้าไป เข้าไป เอาตัวอย่างชิ้นส่วนเนี่ยมาตรวจสอบนะครับก็บอกว่ามันไม่ได้มาตรฐานคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะ ในยุคในในในขณะนั้นนะ นะครับก็ได้ทำการสั่งปิดบริษัทซิงขยวนนะ ข้อหา มีมีการดำเนินคดีเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คดีคดีอยู่ที่ ดี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ นะครับ มีการเขาเรียกว่าสั่งปิดสั่งปิดบริษัทไปเลยนะครับสั่งปิดบริษัทไปเลย คือเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยซิงขยวนเนี่ยมีมีสาขาที่ชลบุรีและก็ระยอง นะครับมีสาขาอยู่ทั้งชลบุรีและระยองไอ้ที่ระยองที่สร้างใหม่เนี่ยที่ที่ล่าสุดเนี่ยที่เป็นโกดังใหญ่ๆถล่มลงมานั่นก็เป็นของซิงขยวนนะครับ คืออันนั้นก็เป็นของซิงขยวนนะคราวนี้พอเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับเขาก็พอหลังจากที่เขาไม่ได้มีการส่งดำเนินคดี หนึ่งพันหกร้อย คดีนะฮะ แล้วก็นะครับ มีการสั่งปิดบริษัทนะครับ ก็ได้มีการอายัดเอาเหล็กเนี่ยเหล็กเส้นเนี่ยจำนวนประมาณ ห้าหมื่น เส้นนะแล้วก็ฝุ่นแดงอีก เจ็ดจุดเจ็ด หมื่นตัน นะครับยึดเอาไว้ตรวจสอบนะครับยึดยึดอายัดเอาไว้ไม่ให้เคลื่อนย้ายไม่ให้ไม่ให้ทำอะไรทั้งสิ้น นะครับปรากฏว่าเมื่อเดือนตอนช่วงเดือนเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการถอนอายัดเหล็กเส้น ถอนอายัดเหล็กเส้นทั้งหมดนะครับโดยสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเลขรู้สึกจะเป็นคนที่เซ็นจะเป็นเลขาอุตสาหกรรมไม่รู้ผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่พอเขาบอกว่าพอคุณเอกนัฏเนี่ยตอนนั้นคุณเอกนัฏเนี่ยนะครับหมดวาระในวันที่สิบสองกันยายนวันที่สิบห้าสั่งสั่งปลดอายัด นะครับสั่งปลดอายัดเหล็กเส้นก่อนนะครับแล้วอีกสามวันสี่วันเนี่ยนะครับ ทางทางทางเลขาสมอหรือคนที่ปลดอายัดเนี่ยผมไม่แน่ใจ ก็เกษียณอายุตัวเองเกษียณอายุราชการพอดีโอ้มันจะมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นมันจะเป๊ะเชะอะไรขนาดนั้นนะครับ นะ แล้วก็ล่าสุดก็คือการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการสั่งสั่งเพิกถอนอายัดฝุ่นแดง สั่งเพิกถอนคือสั่งปลดอายัดฝุ่นแดงนะครับกลับคืนกลับให้ไปคืนกลับไปให้กับซินเคอหยวน คือเรื่องเนี้ยผมบอกว่าเฮ้ย มันเป็นข่าวแล้วโหก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่คุณธนกรวังบุญคงชนะแล้วก็พันจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศอะไรเนี่ยนะ ก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ไม่ได้เป็นคนสั่งปลดอายัดนะครับจนมาถึงเรื่องของเนี่ยฮะมีคำสั่งนะครับมีคำสั่ง มีคำสั่งนะครับถอนการปลดอายัดนะครับโดยนายณัฐพลรังสิตพลนะครับปลัดว่าปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เอออย่างนี้ดีๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรปลดตั้งแต่แรกเพราะคดีมันยังไม่สิ้นสุดมึงจะปลดได้ยังไงถูกไหม คดีคุณยังไม่สิ้นสุดคุณปลดได้อย่างไรครับไม่ได้นะครับปลดไม่ได้การคืออยู่ๆมาปลดเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีผลประโยชน์อะไรมหาศาลแน่นอนครับ นะการสั่งปลดครั้งนี้นะครับแต่ก็นะครับก็ต้องชื่นชมนะคุณณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสั่งเพิกถอนการปลดอายัด เรื่องนี้ติดตามดูยาวๆครับเพราะสิงห์ขยวนก็ฟ้องทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ข้อหาทำให้เสียสูญเสียผลประโยชน์สูญเสียรายได้นะ ฟ้องถึง สามพัน ล้านประมาณ สามพัน ล้านฟ้องนะ นะครับฟ้องคุณเอกนัฏและทีมสุดซอยนะครับที่ไปทำให้เขา เขาเรียกว่าดำเนินกิจการไม่ได้เสียผลประโยชน์นะครับ ผมบอกแล้วนะวงการราชการบ้านเรานี่ ข้าราชการเนี่ยแสบที่สุดเลย
ฮัลโหล
รัฐมนตรีไม่ไม่เท่าไหร่นะแล้วข้าราชการเนี่ยโคตรแสบนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าท่านท่านต้องคอยจับตาดูคนพวกนี้พวกข้าราชการเนี่ยแสบทั้งนั้นเลย